เอาเอาทำนี่
สิถามว่าโทรศัพท์ติดอยู่ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
องค์พระพ่อพระศรี
อริยเมตไตรอยู่หรือยังสังคตังโลกังกวิทู องค์พ่อพระศรีอริยเมตไตรเอ๋ยอยู่หรือยัง สังกวิทู องค์พระพ่อพระศรีอริยเมตไตรเจ้าเอ๋ยอยู่หรือยังสังคตังโลกังกวิทู
องค์พระแม่
พระเจ้าธรณีเอ๋ยอยู่หรือยังสังคตังโลกังกวิทู องค์พระแม่พระเจ้าธรณีเอ๋ยอยู่หรือยังสังคตังโลกังกวิทู องค์แม่พระเจ้าธรณีเอ๋ยอยู่หรือยังสังคตังโลกังกวิทู
กาเลยตัวเนาะ
เอาเต็มเลยเต็มเลย
อุกา สาระหังเสอิญเลย
อุกาสาว อุกาสาวันทิตวาศิรสาสะพุทอาสะพุทธังคานุตตมัง อิทางปาริตสังเขปัง วันทิตวาศิรสาสะธัมมังสหัสธัมมังคานุตตมัง อิทางปาริตมังสังเขปังภาวะคะมิยถาภรัง วันทิตวาศิรสาสสังฆังสหัสสังฆังคานุตตมัง อีทางปาริตมังสังเขปังภาวะคะมิยถาภรัง กาเมจาโรเปคิริสิขระตเตจันดาริเควิมาเน อิเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชรธราวิสเมยขะคันธ ปิทันตา ติเกยังมุนีวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ พุทธสาวนกโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกโรอายัมภทันตา สังฆสวนกโรอายัมภทันตา เรียกว่าพระ
นั่งทำจิตใจให้สบายนะลูกนะ อย่าคิดฟุ้งซ่านนะอย่าเทพไม่ลงล่างนะอย่าคิดนอกรู้นอกทาง คิดในทางธรรมะของพวกเรานะลูกนะ ทำดีๆ
นั่งตามสบายนะครับ เราที่สบายตัวเองใครตัวใครใครตัวมันนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ว่าสี่สี่มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีวันเศรษฐีอามุตตโส โจกอันนี้เป็นโจกไม่จันขันอันนี้เป็นขัน ไม่แก้วตกแต่งแล้วย่อมา ย่อมาเขาทำบีสีนั่นละอ่อน เข้มพรพรในถึงสันว่า ดาวว่าดึง เมื่อนี้ห่างพร้อมใจกันแล้วแถวใดแทนที่ มีแต่ลูกเมียท้อละนี่อ่อยต่อย สงสารน้อยกะท้อกัน ความสำคัญของเขาแล้วแนวใดแทนที่ รวมถึงพ่อภาษีอาริยเมตไตรนั่นละเจ้า ผู้เป็นเงาดังเดิม ก่อสร้างร่าง ก่อสร้างร่างเนื้อมาหลายปีแล้ว หลายวันแถมท้ายถึงสบายบ่สบายนั่นละเจ้า ความเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ในใจ มีทั้งของดีของจังไรแล้วแนวใดแทนที่ ทำวิธีเมื่อนี้ให้หนีห่างว่าห่างกาย พยามาแต่ตอง ลูกเอ้ยนอของพ่อ เจ้าสิเมียเว้นกรรมนั่นละนอบุตรลานางน้อยทุกพระองค์ ขันเจ้าใจสงสารขินท่านตั้งต่อ ให้หนีจากไกลลูกของพ่อ พระอนันต์เดลา บุตรไทยให้ด่วนไกล ยาสนีมาไกลกังวลนั่นละอ่อน ถึงเวลามันเดือดร้อนบุตรลานอพระองค์ เว้นสิกรรมต้องสนองน้ำเน่าจอง ยาใส่เยงจองหวงมาตวงลูกน้อยพ่อภาษี ให้เจ้าหนีไกลห่างน้องข้านั่นละอ่อนบ่าวซ้ายบ่าวยิงนั่นละลูกของข้า พระองค์เจ้าพ่อพระองค์ ให้เจ้าตกลงกันซะเด้อล่ะให้หนีไกลห่างพ่อสิเปิดทางให้ลูกหน่อยค่อยไปอย่าอยู่ดอน เมื่อนี้พ่อนั้นทำไมหิดนคนโก พ่อพระองค์เฮาพระเจ้าไม่ เสียอริยาเมตไตนั่นละลานางน้อยลูกพ่อกู เมื่อนี้ห่างทำวิธีแล้วแนวใดแทนที่ ให้หนีห่างจากลูกของพ่อภาษีเด้อหน่อยบุตตาลาวาโสองค์ เจ้าสิกินท่านเอาไว้หลายปีแถมไทยตั้งตาอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติตอนนี้พ่อบ่เอา เจ้าเป็นปอบเป็นเป้า พระองค์เฮาพระเจ้าพ่อ พ่อบ่เอามาดวงลูกน้อยไปนาแม่นบ่ดี เจ้าตายเป็นผีนี่เป็นอื่นแล้วแนวใดแทนที่นั่งอยู่นี่มีแต่ลูกน้อยคอยท่าพอสิจร เสียมาเอาลูกน้อยพระองค์เฮาพระเจ้าพ่อ ขึ้นสู่สำเภาท้องพุ่นละลา ไปข้าอยู่บ่เศร้า เจ้าเป็นป่าเป็นเป้าให้หนีไก่ห่างย้อสมาหาลูกหน่อยของเจ้าพ่อพระองค์ เอาอุ่นทำหมดแรกก็ได้ลูกเอาข้าวไปหว่านส่งเขากลับบ้านก่อนไป เขารู้ว่าพวกเราจะมาทำอะไรเขามากันหมดเลยอ่ะ นะ เชิญเขาออกไปลูกพ่อไม่เอานะพ่อจะเอาแต่มนุษย์ ไปส่งทางเขากลับบ้านเลยออกจากสำนักเราไปเลยนู่นทางอยู่ทางนู้น
ด่าก็พี่ก็ได้ ได้ไหมอาจารย์
คนกับผีป่าปนกันบ่ได้ ลูกไทยพ่อภาษี เสียวแต่คนดีไปข้างหน้าสวรรค์ฟ้ากะบ่ปาน พ่อเสียวน้องข้าน้อยพระองค์เฮาพระเจ้าพ่อ มาหุ่มหัวนั่นละลา ไปฆ่าจังสิดี กลับบ้านนะลูกนะมาทางไหนก็ไปทางนั้นนะลูกนะเมื่อถึงวันสำคัญเขาก็จะมีวิธีให้หรอกลูกนะกลับไปบ้านก่อนนะ <coughs> หันมาเขาขันบาสีป้อนไข่นวยสวยก็สวยงามแท้แท้บุตรตาลาบะผู้ใด เฮ็ดจังใดถือใจเจ้าพระองค์เฮาพระเจ้าบ่ เฮ็ดได้ดีเนาะล่ะ บุตรตาไทยพ่อพระศรี เจ้าหังมีความเพียรล้นหลายคนนั่นละอ่อนเฮ็ดถือใจอีหลีแล้วบุตรตาแก้วพ่อพระศรี รับหน้าที่แต่งตั้ง ท้องเปลวนั่นละอ่อนรับหน้าที่เด้อล่ะ ที่แต่งตั้งเป็นทางการ
ยอมือขึ้นแหน่
ก้มกราบสิลูก
แม่น
รับหน้าที่แต่งตั้งขันบากเบ่งละเด้ออ่อนงานใดให้ลูกพามพร้อมน้ำหน้าเจ้าอยู่บ่เศร้า พอสิแต่งตั้งให้เจ้า ท้องเปลวนั่นละอ่อนเห็ดท้องคำบาสีเด้อลา บุตรไทยเจ้าเจริญ ขันเปลวนี่มีของเดียหลายอย่างมีสมภารนั่นละลาบุตรไทยพ่อพระองค์ สวยมากเลยนะขันใหญ่ตรงด้วย ถือว่าเป็นฉัตรก็ได้นะถือว่าเป็นขันหมักเบงก็ได้นะมันเป็นได้ทั้งสองแบบ เมื่อนี้หันสิทำวิธีแล้วแนวใดแทนที่ ขอเชิญพ่อพระเอาละหันนั่นละเจ้า ถึงฟ้ากะบ่ปาน มาเป็นประธานให้หน่อยซอยไว้ในเด้ออ่อน เชิญพระพุทธเจ้าองค์หา บิดาไทยพ่อพระองค์
ลุงหาม ลุงหาม
อืม
เบิ่งพ่อเนื้อเราไทยเฮ็ดหยัง
ขอเชิญมาเป็นเจ้าเป็นเกียรติในงานนั่นละพ่อพระเถระเนาะมามือนี้
อืม
ถวายเจ้าว่าพ่อเอา
ไอ
ขอเชิญเด้อเจ้าพระเถระเด้อองค์กรมาถึงแล้วขอน้ำแก้วในลูกลา
น้ำแก้วน้ำแก้วน้ำ
เอาขันเอาขันเอาแก้วแก้วไอ้ขวดน้ำนะลูกขวดน้ำตั้งอ่า
ขวดน้ำ
ตั้งสักสามองค์นะลูกนะเออตั้งตั้งเก็บเก็บอ๋อให้ลงทั้งหมดนะลูก นะเออ
เลยไปไหม
พ่อไม่ได้ทำเล่นนะลูกนะพ่อทำจริงๆยายนะลูกต่อกะว่าท่านนั่งแต่ละองค์ประมาณไหนอ่ะเออนั่นแหละ
กะพอดี
เออกะว่าองค์องค์ประมาณไหนน่ะ
เอายางออกแน่นะยาง
ใช่เออได้
ข้างหลังบ่
ไม่เอาสามองค์ลูกมีสามองค์
ตอนนั้นละ
เอายางออกแน่เออ
ขอน้อมนมัสการ ขอเชิญเด้อเจ้าพระเถระผู้ยิ่งใหญ่ ขอนิมนต์พระก่อนไทยพระองค์เจ้าพออยู่สูง มีทั้งพ่อลุงแม่ป้าเอาอานันละพอมาเป็นเกียรติให้มือนี้สีสันเศร้าบ่เศร้าสวง ขอนอบน้อมพระองค์เฮาพระเจ้าไม่ พระพุทธเจ้านั่นแล้วขอเชิญแก้วว่าด่วนตาม หันมาเขา หันมาเจนันละอ่อนเข้มพรพรอยู่เทิงฟ้า บุตาเจ้าพ่อพระอินทร์ เนรมิตเปิดทางให้หน่อย เทพเด้อเด้อพ่อ ล่างเพิ่นมาแล้วมือนี้ขอเชิญแก้วพ่อพระองค์ อย่านั่งหลับนะลูกนะ เอาจิตเป็นที่ตั้งนะลูกนะ ขอเชิญแก้วพ่อพระองค์ ลูกก็ตกลงกันแล้วแถวใดแทนที่ ถ้ารับเทพมือนี้ขอเชิญแก้วพ่อพระองค์ สนใจร่างใดก็เชิญเจ้าพระองค์เฮาเด้อถวยเทพเปิดแล้วมือนี้ขอเชิญแก้วพ่อพระองค์ ไผสิตกลงไปค่ะ พุทธศาสนาเฮาพระเจ้าไม่ ขอเชิญเทพเด้อเจ้า บัดนี้ให้เลือกเอาแต่ตามใจ ประสงค์หลังใดก็คือเจ้าพระองค์เฮาพระเจ้าไม่ มักคนใดก็เลือกเอามือนี้ ถวายเจ้าผู้อยู่สูง ให้เพิ่นใหญ่กว่าหลวงให้เพิ่นสูงกว่าป่าเอาอาพุ่นละอ่อนเข้มพรพรให้เลือกเอาตามใจเจ้าว่าสูงองค์ นิมนต์เลือกเอาเลยนะ จะเอาร่างไหนแต่ละร่างก็เลือกเอาเลย นะ โอ้ยขอนิมนต์พระเจ้า พระองค์เฮาพระเจ้าแม่ เทพเขาถามว่าพวกเราพร้อมใจกันไหม
พร้อม
พวกเราพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมรับเทพใช่ไหม
พร้อมพระเจ้าค่ะ
โอ้ยสาธุเด้อ ขอนิมนต์เด้อเจ้าเทพองค์หาพ่อพระศรี ลูกหันทำพิธีคอยท่าพระศรีเฮาพระเจ้าไม่ เทพองค์ใดสิรับตอนบุตตาลาพ่อพระศรี ขอเชิญมาทางนี้พระองค์เฮาพระเจ้าไม่ เทพพระทอนไทยไปนาสิห่างนี้ มาเป็นเทพของพ่อพระศรีสะเด้อเจ้า พระองค์เฮาพระเจ้าไม่มีแต่ร่างงามๆสวยๆทารับตอน บุตรตาลาวายุสูง ขอนิมนต์เด้อเจ้า พระองค์เฮาพระเจ้าพ่อ เทศสิมามือนี้ขอเชิญเจ้าพ่อพระศรี โอ้ยแม่ทอละนี้เอ้ยลูกของเจ้ามีแต่ดำปอดปี คือเกี่ยวว่าเก่าเดิม บ่ได้สวยงาม บ่ได้ร่างกายหือได้อ่อนมีแต่ร่างดำดำแท้ บุตรตาเจ้าแม่พระองค์ เอ้าแม่ก็อาบน้ำให้เขาอยู่ตัวลูกเอ้ย เบิ่งดีๆเบิ่งแต่ละคนน่ะนะเบิ่งดีๆก่อน มักล่างไหนเอาล่างไหนก็เลือกเอาตัว มีแต่คนงามๆเด้ โอ้ยแม่เอ้ย ลูกสิขอแต่งตั้งพระองค์เฮาพระเเจ้าพ่อ ขออนุญาตเด้อพ่อ ลูกมามือนี้ถวายแก้วพ่อพระศรี กับผมท้องดีเด้อเจ้า พระองค์เฮาพระเจ้าพ่อ ขอ ลางทั้งบัวเลดเด้อเจ้าพ่อพระองค์ ผมสิจอมใจสร้างกินทานตั้งต่อ สิมาปฏิบัติธรรมน้ำพ่อ ขอบิดาเจ้า องค์ท่านพ่อพระศรี รับเอาบุตรน้อยแน่เด้อพ่อ ว่าจังใดน้อทำบัวเลสิเอาข่อยแน่บ่น้อ
โอ้ยต้อนรับอยู่เจ้าค่ะ
ข่อยสิพาไปกรุงกวางเมืองหลวงนอแทนเท ไปสร้างบารมีน้ำพ่อภาษีไปนา สวรรค์ฟ้ากะบ่ปาน ข่อยสิเข้าล่าง ทำบัวเลดแน่เด้อพ่อ ขอให้ท้องที่เข้าเฝ้า เด้อเด้อเจ้าพ่อพระองค์ ข่อยสิพาไปปฏิบัติตัวแล้วทั้งในนอแทนเท พาปฏิบัติธรรมถือศีลอีหลีเฮ็ดให้ได้ ไปนาจางว่างาม ว่าจังไหนน้อพ่อเอ้ย เอาผมบ่ เอาผมบ่น้อพ่อเอ้ย
คลิปนี้ก็จะเพียงแค่นี้นะครับพบกับ อี พี ต่อไปนะครับ รับชมและติดตาม
คือพ่อย่านกับผมนี่มาทั้งบ่ดีฮือใดพ่อ ผมเป็นเทพเบื้องบนทำวิธีมาแล้ว บุตรตาเจ้าพ่อพระองค์ เสียวข่อยบ่หรอพ่อ เสียวข่อยบ่
อ้าวรับนี่แหละ
มาพี่พ่อเอ้ยมาพี่ขันรับข่อยมาพี่พ่อ
เออรับประทานตังนี้เด้อมันยัง
มาพี่พ่อ
แข็งแรง
โอ้ยข่อยสิรับเอาพ่อเจ้า ทำโมเลเธอใดพ่อ เจ้าย่าจะหนีไก่ห่างนางหน่อยเด้อพ่อเอ้ย ค่อยสิคองเอาเจ้าดอกเด้อพ่อ ไปปฏิบัติตามน้ำสมศรีเนี่ยเด้อพ่อ ขอให้ลูกหน่อย ไปนายังไกล ท้องดีดอกเด้อพ่อ น้ำของเจ้าให้เอาไว้ให้มันดี เจ้าห่างเป็นถ้ำท้องดีดอกเด้อเจ้า พระองค์เฮาพระเจ้าพ่อ ให้มีชื่อเสียงไปข้างหน้าสวรรค์พากะบ่ปาน ไผเห็นไก่เขายานกลัว ถ้ามีเทียนใดดอกเด้อพ่อ ขอให้มีชื่อเสียงปังปังสวรรค์ฟ้ากะบ่ปาน ไฟสินิมนต์พ่อเจ้า พระองค์เฮาพระเจ้าพ่อ บ่นั่นพุ่นละเจ้าสมหวังกุฎให้เจ้าพ่อท้องดี ให้เป็นคนห่างมีเด้อเจ้า พระองค์เฮาพระเจ้าพ่อ ให้เจ้าเป็นคนดีไปข้างหน้าไผขากะยาตาย ขอนิมนต์เด้อเจ้า พระองค์เฮาพระเจ้าพ่อ มากราบพ่อสิ
อืม น้ำ มาถ่ายเอาเพิ่นผู้เดียว
ถ่ายอยู่
ขอ <coughs> เดชะฝ่าเหล่าลง <coughs> ธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบังคมเจ้าค่ะ
สวมลงลึกๆ ปิดปิดหู ออกมากราบตรงนี้ก็ได้เออ
ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบังคม พ่อ
กล่าวชื่อด้วยสิเราชื่ออะไรอ่ะ ทองดี
ข้า ชื่อ ทำทองดี ขอกราบเท้า พ่อ <coughs> พระอนันต์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
แล้วก็ไว้ที่เดิมนะ ท่านสวมให้แล้ว เราเป็นธรรมแล้วนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปต่อไปนะครับ
ทำทองดีนะชื่อตัวเองจำให้ดีด้วยนะ
ขอบคุณนะครับที่มารับชมชมแล้วอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยเฮงมากๆครับ คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ